ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง PIXEL นะครับผม แล้วเรากลับมากับเกม Hunt:Showdown อีกแล้วนะครับผม หลังจากที่ผมลงคลิป EP 0 <laughs> กี่ปีมาแล้ว เอ้ยไม่ถึงปีดิ ก็นานนะ อันนี้ผมก็กลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เกมลดราคา เกมลดราคาผมไม่พลาดหรอก <laughs> ใครที่สนใจก็ไปซื้อได้ครับ ตอนนี้ยังลดราคาอยู่นะ ประมาณ300กว่าบาทนะ ครับผม ที่ใครยังไม่รู้ gameplay ของเกมนี้นะครับผมก็จะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ เป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นเหมือนแบบนักฆ่านะฮะเหมือนแบบนักล่าฆ่าหัว พวกปีศาจอะไรเงี้ยครับ แล้วเราก็ต้องไปล่าฆ่าหัวปีศาจนะครับ ปีศาจมันก็จะมีหลากหลายพวกแมงมุมตัวอะไรต่ออะไรเงี้ยครับ ถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้ตังค์ได้แต้มได้ EXP นะครับ มาอัปเกรดตัวละครของเรา
Okay.
ที่เราได้ทำการซื้อมาครับ ต้องซื้อตัวละครด้วยนะ ถ้าสมมติว่าตัวละครตายเนี่ย ก็คือเราก็ต้องมาเล่นเลเวลใหม่นะครับ เลเวลมันก็เต็มที่แน่เว้ยได้เว้ย จะรวนอะไรวะ แค่เลเวล50เองนะ อันนี้ผมก็ซื้อตัวนี้มา ตัวฟรี มันก็จะมีตัวฟรีให้มาเรื่อยๆแหละ เห็นไหม ถ้ามุติเรากดรีตรงเนี้ย แล้วอ่ะ ผมจะลองซื้อให้ดู อันนี้ผมซื้อตัวละครนะครับ มันใช้เหรียญตรงนี้ครับ เหรียญตรงนี้เราก็ได้มาจากที่เราไปล่ามอนล่าอะไรเงี้ยครับ เป็นทหารรับจ้างนะฮะ แล้วสมมติว่าเรากด เฮ้ยพี่แล้วเราหมดตัวหมดแล้วเราจะเอาตังค์ที่ไหน สมมติเราตังค์หมดแล้วอะ เราก็กดรีตรงนี้ ตรงนี้มันจะมีให้รีฟรีใช่ไหม เราก็มาตัวเนี้ย มันจะมีให้เราอะรับตัวฟรี ตอนนี้ผมก็ รับละ ก็เพื่อไปให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปเล่น กันเลยนะจ๊ะ ครับ แล้วเราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันเลยนะครับ
Jogo de dura,
อันนี้ผม ก็
mas 96.
แรนดอมเพื่อนมา2คนนะ ประเทศอะไรบ้างก็ไม่รู้ เราก็จะให้เพื่อนแบกนะครับ อันนี้จุดขาวๆนี่เราก็จะ
É, o
ไป
cara é muito bom.
บวก เราให้เพื่อนแบกครับ ดีสุด <laughs> ดีสุดสุด เดี๋ยวเพื่อน อุ้ย
Ah, porra, foi mal, sorry.
โอเค <laughs> เพื่อนมันจิ้มเราอะ
<laughs>
ที่ตัวข้างบนนี่แม่ง ยิงแม่งดิ เอ้ยยิงไม่โดน เอามันเพื่อน ดี เกมนี้ครับ ถ้าทางที่ดีเราไม่ควรใช้อาวุธปืนนะ แต่ว่าอันนี้เราเล่นในระดับแบบ ไม่ใช่มือโปรมาก ก็อาจก็ใช้เถอะครับ อันนี้ เราจะใช้อาวุธปืนหรือว่าจะใช้ก็ได้นะ ไอตัวไฟเนี่ยเวลาเรายิงแล้วมันจะระเบิด ไฟออกมาครับ ทางที่ดีเราต้อง ต่อยมัน แล้วเพื่อนยิงไปแล้ว เนี่ยมันระเบิด เข้ามายิงไม่โดนยิงมาแล้วกูตายเอือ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  เอ้ายิงเพื่อน เอ้า อะไรของกูวะ
É, que loucura.
Ah, porra.
มันเก็บไปยังวะ มันเก็บไปแล้ว
Caralho,
เราที่เราเก็บไอ้พวก
caralho.
จุดๆ3อันนี้เราก็จะเอาไว้ไป ล่าเหมือนแบบหาร่องรอยไปหาแมงมุมครับปีศาจแมงมุมด้านบนเนี่ย เอาเลยเราเก็บไปแล้ว1จุดมันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าด้านบนเห็นไหม เอาติด นะครับถึงแล้วอันนี้อันที่2นะครับ เราก็จะเก็บใครคนใดคนหนึ่งเก็บก็ได้อะมันก็จะ ได้เหมือนกันเอ้า มีคนเก็บถึง3อันแล้ว โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยครับบอส อยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ ปล่อยมัน โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมันโดดใส่ผมอะเจ็บเลยกูเจ็บเลยเจ็บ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  เจ็บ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  เอาไปแดก เอาดิเอาดิ ติดไฟไปติดไฟไป เอาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บอยู่เจ็บอยู่ เอามันเพื่อน ฟังไฟใส่มัน โอ้โหติดทั้งไฟติดทั้งพิษคุณพาย
Pô, não taca fogo aqui.
มัน เจ็บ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  เอาแล้วเพื่อนวิ่งมา โดนไฟผมโอ้โหหลอดเลือดผมหายเลยเห็นไหมครับด้านล่างครับ มันจะเผาหลอดเลือดไปนะ อีกคนนึงมา เอาโดน เจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วโอ้โหกระสุนผมหมดแล้ว นัดสุดท้าย จังๆนัดสุดท้ายในจังๆ เยอะ อันนี้เราเพื่อนเราล่วงไปแล้ว <laughs> เราต้องเอากระสุนมาก่อนนะ ได้กระสุนลูกซองมา4นัดปะ2นัดโอเคมันโดนติดพิษอยู่ติดพิษอยู่ นะครับเพื่อนเราฮิวแล้วครับจบแล้ว ไปไหนวะ นี่ เอานี่ ฟาดมันเอาค้อน มานี่ โอ้ฟาดไม่โดน โอ้โหเลือดสาดโอ้โหเลือดสาด มึงตาย ช่วยด้วยเพื่อนเอลมี ยิงมัน เอาดิ ติดไฟเพื่อนติดไฟ เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย เพื่อนชุบแล้ว โอเค thank you เจ็บมากเจ็บมากบอกเลยเลือดลดไป2หลอด อ๋อตายแล้วมึงครับ โอเคเพื่อนดี เก็บกระสุนครับ แล้วพอเรา ฆ่ามอนได้แล้วครับเราก็จะเผามันครับ
Tá sem munição.
เพื่อเอา skill นั่นเอง
Caixa por baixo,
เฮ้ยตรงนี้มันไม่น่าจะออกมาได้ อันนี้ผมมาวางไว้เพราะว่า ถ้าสมมติว่ามีคนมาครับ ต้องมีคนมาแน่นอนครับ มีคนวิ่งอยู่ด้านบนปะ เพื่อนวิ่ง <laughs> เพื่อนยา นี้เราก็ รอให้มันเผาเสร็จนะ โอเคเราได้เก็บไปแล้วนะนี่ แล้วเราก็เราเก็บมาแล้วเราก็จะมี skill ดูครับว่า ศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็เบี่ยงเพื่อ ไม่ให้สู้หรือว่าเราจะสู้ก็ได้นะแล้วแต่เรา กูขึ้นมาก่อนกูโดนยิงก่อนวะเนี่ย นี่มีกระสุนครับโอเคเราซุ่มนะเราหาที่ซุ่มก่อนตอนนี้ เอ้าเพื่อนตายได้ไงครับ มีคนยิงครับ ลงมาดิก็มาครับ เพื่อนคนหนึ่งจะตายแล้วจะแห้งตาย <laughs> เราเผาศพนะเวลาเราตายแล้วเราเผาศพเลยครับ เวลาเรายิงตายแล้วเราเผาศพเลยนะ มันจะทำให้เขาชุบไม่ได้ครับ
Porra.
เมื่อกี้เพื่อนน่าจะรอผม หมุนนี่ลงไป
Tô.
ขึ้นมาเพื่อนเร็ว เฮ้ยเรา ได้เลือดคืนละเราปั๊มเลือดเลยให้เลือดเต็มๆ รอเพื่อนก่อนครับ
Puxa.
แล้วต่อไปเราก็ต้องไปออกนะครับทางนี้เลยครับไกลๆนู่นเลย เพื่อหลบหนีนะ นี่เลย ไปเพื่อนขึ้นมายัง
Por que que eu não consigo usar esse kit aqui?
โอเค
Tua vida deve estar cheia.
go
Ah, ele é... Ah, entendi.
Eu acho. Eu tô só com risco de vida só.
เฮ้ย โดนคนครับ <laughs> ไม่ไหวว่ะมันดักอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนในการมัน เพื่อนวิ่งเลยถึงงานนี้ต้องวิ่งแล้ว3 คนว่ะ โอ้โหไม่น่ารอดแล้วจังหวะนี้ ไปกว่าหน้าหลังเอื้อตาย ครับผมก็ประมาณนี้ครับตายหมดเกลี้ยงเลย ก็พอดีผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับวันนี้ก็เพิ่งจะมาเล่นเองตาสองตานะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like ครับกด Subscribe นะครับผมก็น่าจะเป็นไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคราวนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับ